สีเดชก็มาคุย
ตอนนี้พี่มีตังค์อยู่ก้อนหนึ่งพี่อยากจะไปซื้อรถที่เต็นท์ของยอดพนมรุ้งอ่ะ เคยไปป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยถ้าพี่มีตังค์นี่ไปซื้อดีไหมที่นี่
ดี ดีตอนลอง
เออ <laughs> จริงเหรอ
ตอนลองคุณจะลองกี่รอบก็ได้ผมบอกคำเดียวโอ้โหเครื่องฟิตสตาร์ทติดได้พุ่งไปนู่นพุ่งเหลาไปนี่มาได้หมดเบรกโอ้โหสุดยอดล้ออยู่กับที่
เออ แล้วพอซื้อมาแล้วเป็นไง
ออกไม่ถึงกิโลผมบอกรับประกันน็อตหลุด
งั้นก็ดังทุกอย่าง
ถ้าไอ้ฟันออกอย่าตกใจนั่นแหละหม้อน้ำเสียหม้อน้ำเริ่มแตกแล้ว
เต็นท์ผมอะรถดังทุกอย่างยกเว้นแต่ครับ
วิทยุอ่ะ
ไม่ดัง
เดี๋ยวอะไรนะผมพูดอะไรนะพูดไปทำไมอ่ะรถพี่ดีตายนี่รถมา รถตีน้ำท่วม
มีแถมด้วยไม่ผีก็กุมารอ่ะ
เอาซื้อรถแถมคนนั่งด้วยเหรอ
แถมด้วย
เออตายอะ
ใครอยากมีตุ๊กตาหน้ารถใครอยากมีตุ๊กตาหน้ารถต้องไปที่นี่เลยครับสู้ลุงของยอดพนมรุ้ง
เออ
นี่เป็นไงเราไม่เอาตังค์ไม่เอาผมไม่เอาอยู่แล้ว
หมดกัน
โอ้ยนี่
มีไว้
นักมวยเงินล้านมาโปรโมทได้เลยนะ
ผมบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออมีอะไรพิเศษอีกไหมที่เต็นท์เนี่ย
นี่มันโปรโมทอย่างนี้ตลอดนะผมจะบอกให้ ไม่ว่าใครจะถามมันก็พูดอย่างนี้แหละ
ที่ ที่เต็นท์นี้มีอะไรดีอีกไหม
รถช่วงนี้เต็มครับรถเต็มนี่เข้ามาเรื่อยเลยเข้ามาเรื่อย
เออ
ไม่ต้องเข้าวัดไม่ต้อง
เข้าไหนอ่ะ
ไปเติมมันมีอยู่แล้ว รถน่ะย้อมสีใหม่ทุกคัน ย้อมแนวใหม่ ไม่ต้องไปเจอมัดไหนของดีมีเพียบ
รถซื้อไปนี่เข้าตลอด
จริงแล้วพี่พระมีเปอร์อะไรมาเลยทีละเต็มรถเลย
ไม่ต้องห่วง มีครบเดี๋ยว
มงกุมารนี่เต็ม
เต็นท์อยู่แถวไหนป๊อกได้แถวไหน
บอกหน่อยพิกัดบอกพิกัดหน่อย
อันนี้เข้าเป็นการเป็นงานแล้วนะครับ
เป็นงานตั้งนานแล้ว
อยู่ซอยสวนผัก27ตลิ่งชันครับผม
อ๋อ
ว่างๆก็ไป
ซอยจะเข้าไปลึกหน่อยซอยจะเข้าไปลึกหน่อย
จะเปรียวหน่อย
แต่ไม่ต้องกลัว เวลาคุณมาคนเดียวเวลาคุณมาออกเรื่องคืนไม่ต้องกลัวมีเพื่อนนั่งไปด้วยไม่ต้องกลัว
แล้วซื้อรถต้องนิมนต์พระไปด้วยวะ
จริงครับ
ไม่ต้องบอกครับมีกุมาร
อ๋อไปที่สวนผักใช่ไหม
ใช่ครับสวนผัก27ตลิ่งชันครับผม
อ๋อคือเข้าไปซื้อแล้วก็ได้อย่างที่รถถังกันบอกมาเลย
ของ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของถัง
อ๋อไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วที่นี่ดีที่นี่ดี นะครับแซวกันเล่นแซวกันเล่น
ดีครับดีครับ ตอนนี้ก็ปิดตลอดเลยครับ
<laughs> ปิดอะไรอ่ะ
ปิดปั๊ม
เออไปได้ไปได้ที่สวนผัก
ได้ครับ
27
ใช่ครับสวนผัก
ไปได้
ครับผม
27 ตลิ่งชันครับ
ตอนนี้ขายได้ตลอดครับผมว่าจะไปออกให้แม่ครับคุยกับพี่อยู่
ครับ อ่า
นานไหมครับนานแล้วครับ
อ๋อรถถังจะออกให้แม่
มัน
ไม่
พูดนานแล้วครับ
ก็เคยซื้อที่ก่อนนะครับเดี๋ยวพอดีแม่กลับแม่แถอยู่
อ๋อ เอออยากได้ของแถมอะไรบ้าง
ถ้าของแถมก็เขาบอกว่าส่วนลด2 ล้าน
เออ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
เออแถมอะไรอ่ะ